สวัสดีค่ะ พบกับอันปันในสอนวาดเฉพาะส่วนตาคิ้ว EP ที่ 1 ค่ะ เนื่องจากมีคนถามเข้ามาเยอะนะคะว่าเอาสีเข้ามาในแอปได้ยังไง วันนี้ก็จะมาสอนนะคะ ก่อนอื่นไปที่แอป Pinterest ค่ะ เปิดเข้ามาแล้วจิ้มที่สัญลักษณ์แว่นขยายค่ะ ค้นหาโดยใช้คำว่า Skin Color Palette ค่ะ หรือจะใช้คำค้นหาอย่างอื่นก็ได้นะคะ หลังจากพิมพ์ไป ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถเลือกสีเราต้องการได้เลยนะคะ เลือกหาไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ เมื่อเราได้พาเลตสีที่ต้องการแล้วนะคะ กดไปที่รูปภาพได้เลยค่ะ จิ้มที่จุด 3 จุดนะคะ เลือกดาวน์โหลดรูปค่ะ หลังจากดาวน์โหลดรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้เข้าไปที่แอป Ibispaint X ของเราค่ะ กดที่แกลเลอรี่ของฉันค่ะ กดที่สัญลักษณ์บวกค่ะ กดโอเคนะคะ จากนั้นกดที่ Layer ค่ะ กดที่สัญลักษณ์กล้องถ่ายรูป นำเข้าไฟล์รูปภาพค่ะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กดยกเลิกค่ะ จากนั้นจิ้มค้างที่สีที่เราต้องการค่ะ กดเข้าไปที่ช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ จิ้มค้างที่ช่องที่ว่างค่ะ เลือกรายการค่ะ แค่นี้เราก็จะได้สีเข้ามา1สีแล้วนะคะ จากนั้นทำการดูดสีเรื่อยๆให้ครบทุกสีเลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้พาเลตสีที่ชอบไว้ใช้งานแล้วนะคะ มาเริ่มวาดกันเลยค่ะ กดเข้าไปที่แอป Ibispaint X นะ กดที่สัญลักษณ์บวกค่ะ เลือกที่ A4 150 dpi ค่ะ เลือกที่กระดานภาพวาดมุมล่างซ้ายนะคะ เลือกที่ปรับขนาด DPI ค่ะ จากนั้นเปลี่ยนจากความละเอียด 150 เป็น 350 dpi ค่ะ เท่านี้ภาพก็จะคมชัดแล้วค่ะ เข้ารูปภาพโดยการกดที่ Layer กดที่กล้องถ่ายรูปค่ะ กดถูกตามด้วยกดยกเลิกค่ะ กดที่ Layer ค่ะ ทำการย้าย Layer 1 ไว้บน Layer ต้นฉบับนะคะ โดยกดค้างที่ขีด 3 ขีด ลากขึ้นไปด้านบนค่ะ จำเอาไว้นะคะว่า Layer เปล่าจะต้องอยู่บน Layer ต้นฉบับเสมอค่ะ ปากกาที่ปันใช้วาดก็จะเป็นปากกาหัวจุ่มแบบแข็งค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาตั้งค่าหัวปากกาค่ะ จิ้มที่สัญลักษณ์นี้ด้านบนนะคะ ตัวรักษาความเสถียรเลือกเต็ม 10 นะคะ การบังคับให้เฟดติ๊กตรงนี้ ระยะการเริ่มปรับไปที่ 50 ระยะเสร็จสิ้นปรับไปที่ 50 ลักษณะการเฟดเลือกอันแรกนะคะ ส่วนวิธีการแล้วแต่ถนัดค่ะว่าจะเลือกเวลาจริงหรือเวลาหลังนะคะ นั้นเลือกที่ layer ค่ะ ปรับ opacity ที่ layer ต้นฉบับให้มีความจางลงนะคะ จะได้วาดง่ายๆค่ะ ทำการวาดบนที่ layer 2เหนือ layer ต้นฉบับนะคะจำเอาไว้นะคะว่าเราจะต้องวาดที่ layer 2เหนือ layer ต้นฉบับเท่านั้นนะคะ เวลาปิดตาเส้นก็จะไม่หายค่ะ ปรับเส้นให้มีความพอดีกับที่เราต้องการจะวาดนะคะ ตาบนปันจะใช้ขนาดเส้นที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ตัวอย่างก็คือ 7.1 ค่ะ ถ้าเราขีดเส้นไม่ถูกใจเราก็สามารถกดกลับได้ตรงนี้นะคะ ขีดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้โค้งตามแนวเส้นขอบตาบนค่ะ เพิ่มความหนานิดนึงได้นะคะ ปันจะพยายามวาดให้มันเป็นเหมือนกับเส้นอายไลเนอร์ค่ะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ โค้งไปตามแนวเปลือกตาบนได้เลยค่ะหลังจากที่วาดเส้นขอบตาบนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นมาวาดเส้นขอบตาล่างกันค่ะ ปันจะใช้ขนาดหัวปากกาที่มีขนาดเล็กลงมานะคะ ตาบนจะใหญ่กว่าตาล่างค่ะ วาดโค้งไปตามแนวเส้นขอบตาล่างแบบนี้เลยค่ะ วาดตามแบบต้นฉบับเลยนะคะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันค่ะความโค้งของเส้นตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปันจะทำการวาดเส้นสีแดงให้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการวาดขนตานะคะ ขนตาก็จะเป็นเส้นที่โค้งขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ ปันก็จะทำการวาดเส้นสีแดงให้ดูก่อนนะคะ โค้งขึ้นไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ โค้งบน โค้งล่าง ลงมาแบบนี้นะคะขนตาจะต้องมีความโค้งงอนขึ้นอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นขนตาตรงๆมันก็จะดูทื่อๆถูกไหมคะ ขนตาโค้งก็จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าค่ะ ทำการวาดเส้นขนตาตามเส้นสีแดงที่วาดไปเลยนะคะ ขนตาปันก็จะใช้เส้นที่ไม่บางจนเกินไปแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ ปันก็จะทำการขีดเส้นหนาให้รอบๆดวงตาก่อน เว้นตรงกลางเอาไว้เพื่อเติมเส้นบางค่ะขนตาของเราก็จะได้ดูเป็นแพรสวยค่ะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันค่ะ วาดไปทั่วๆเลยนะคะ หลังจากได้ขนตาบนแล้ว เราก็มาเติมขนตาล่างค่ะ วาดตามภาพต้นแบบเลยนะคะ โค้งๆลงมาแบบนี้เลยค่ะ วิธีการที่ปันทำอยู่ วาดทับภาพต้นฉบับเรียกว่าการเทรดภาพนะคะ ไม่ใช่การดราฟนะคะ ซึ่งเป็นคำที่ปันเข้าใจผิดมาตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มวาดภาพดิจิตอลมา ขอบคุณที่มีคนคอมเมนต์บอกนะคะ จากนั้นปรับขนาดหัวปากกาให้มีขนาดเล็กลงค่ะ ตัวอย่างที่ปันใช้นะคะก็คือ 1.6 ค่ะ ขีดบริเวณช่องว่างระหว่างเส้นหนา ให้แน่นๆเลยนะคะ ขนตาของเราก็จะมีความงอนฟูสวยค่ะ ขีดเส้นบางๆไปเรื่อยๆจนเต็มเลยค่ะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันค่ะ ขีดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ โค้งๆขึ้นตามลูกศรสีแดงเลยค่ะ กดที่ layer ปิดตาภาพต้นฉบับค่ะ เพื่อดูความเรียบร้อย โอเค เป็นที่น่าพอใจนะคะ ต่อไปนะคะ ขีดเส้นตาบนแบบนี้ค่ะ ใช้เส้นไม่หนามากนะคะ ทำการวาดชั้นตาค่ะ วาดชั้นตาบนทั้งสองข้างเลยค่ะ ต่อไปก็ทำการวาดลูกในตานะคะ ลูกในตาเราก็จะใช้เส้นบางๆ วาดโค้งๆแบบนี้เลยค่ะ ตามลูกตาเลยนะคะ ให้มันกลมๆ เปลี่ยนมาเป็นสีขาวค่ะ เพื่อวาดแววตาค่ะ แบบนี้เลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการวาดเส้นตา ต่อไปก็จะเป็นการวาดคิ้วค่ะ ปันก็จะทำการวาดลูกศรสีแดงให้ดูก่อนนะคะ คิ้วก็จะโค้งขึ้นไปแบบนี้ตามแนวขนคิ้วเลยค่ะ โค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ ด้านบนก็จะโค้งลงมาบรรจบกับหางคิ้วด้านล่างค่ะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ โค้งขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นทำการวาดเส้นสีดำค่ะ เส้นสีดำทั้งหมดปันจะวาดอยู่บน layer เดียวซึ่งก็คือ layer 2นะคะ จากนั้นมาถึงขั้นตอนการวาดขนคิ้วนะคะ ขนคิ้วปันก็จะใช้แปรงที่มีขนาดเล็กนะคะ ตัวอย่างก็คือ 1.8 ค่ะ วาดไปตามแนวเส้นขนคิ้วตามภาพต้นแบบได้เลยนะคะ ขีดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ขีดขึ้นไปตามแนวเส้นขนแบบนี้เลยนะคะ ขีดทีละเส้นนะคะ ขีดให้มีความโค้งนะคะ คิ้วถ้ามีความโค้งมันก็จะมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะมีความนิ่มนวลค่ะ เส้นคิ้วด้านบนต้องลงมาบรรจบกับเส้นคิ้วด้านล่างแบบนี้นะคะ ที่หางคิ้ว ปิดตาที่ภาพต้นฉบับเพื่อดูความเรียบร้อยอีกครั้งค่ะ มีคนบอกว่าทำไมเวลาปิดตาต้นฉบับแล้ว เส้นที่วาดมันถึงหายไปเลยคะ นั่นก็แสดงว่าเราวาดผิด layer นะคะ เราวาดบน layer ต้นฉบับค่ะ จำเอาไว้นะคะว่าเราต้องวาดบน layer เหนือ layer ต้นฉบับเท่านั้นนะคะ เวลาปิดตาแล้ว เส้นก็จะไม่หายไปค่ะ อีกข้างก็วาดเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการวาดตาและคิ้ว คิดว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจระดับหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะคะ ต่อไปก็จะมาเป็นการตั้งชื่อเลเยอร์ค่ะ กดที่จุด 3 จุดมุมล่างขวานะคะ เลือกเปลี่ยนชื่อเลเยอร์ค่ะ ชื่อเลเยอร์ต้นฉบับปันก็จะเขียนว่าต้นฉบับเลยค่ะ เลเยอร์ที่ 2 ปันก็จะเปลี่ยน เป็นคำว่าเส้นร่างนะคะ เพิ่มเลเยอร์ขึ้นมาค่ะ ระหว่างเลเยอร์เส้นล่างกับเส้นต้นฉบับ อยู่ตรงกลางนะคะ ปันจะเปลี่ยนเลเยอร์ โดยใช้ชื่อว่าสีตาค่ะ แล้วก็สร้างเลเยอร์ขึ้นมาอีกเลเยอร์หนึ่ง เปลี่ยนชื่อเลเยอร์นะคะ ใช้คำว่าสีผิวค่ะ ตอนนี้เลเยอร์ที่ปันใช้ก็จะมีทั้งหมด 4 เลเยอร์ด้วยกันนะคะ กดปิดตาที่ต้นฉบับเพื่อดูความเรียบร้อยอีกครั้ง เห็นไหมคะ ภาพไม่หายไปเพราะเราวาดเลเยอร์ถูกค่ะ จากนั้นมาที่แอปพลิเคชัน DrawRave นะคะ เพื่อทำการเปิดภาพต้นฉบับขึ้นมา เป็นแบบในการวาดค่ะ ทำการ crop รูปภาพบริเวณที่ต้องการนะคะ ปันก็จะเลือกบริเวณที่เป็นดวงตาค่ะ จากนั้นเปิดมาที่แอปพลิเคชันของเรา เลือกที่เลเยอร์สีผิวนะคะ ปันก็จะใช้สีเนื้อที่ เพื่อปูพื้นเป็นขั้นแรกค่ะ ปันจะใช้หัวปากกา หัวจุ่มแบบแข็ง ปันก็จะเลือกขนาดใหญ่สุดเลย ทำการสร้างขอบเขตพื้นผิวของเราก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่สัญลักษณ์ถังสีทำการเทสีได้เลยค่ะ สังเกตนะคะว่าจะมีช่องว่างอยู่ ปันก็ เอาปากกาเก็บให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้มีช่องว่างนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากได้พื้นที่สีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างเลเยอร์ขึ้นมาค่ะ กดการตัดออกนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นไปที่เลเยอร์สีตานะคะ ปันก็จะใช้แปรงตัวเดิมปากกาหัวจุ่มแบบแข็ง ปันเลือกเปลี่ยนเป็นสีเทาค่ะ ระบายที่ลูกตาดำของเราแบบนี้เลยค่ะ โค้งๆแบบนี้นะคะ ระบายทั่วๆทั้งสองข้างเลยค่ะ หลังจากระบายสองข้างเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดไปที่เลเยอร์ค่ะ กดที่ Alpha Lock นะคะ เวลาระบายสีก็จะไม่เกินขอบเขตพื้นผิวเราออกมาค่ะ ปันจะเปลี่ยนแปรงเป็นแปรงใช้ Airbrush ปกตินะคะ เลือกใช้สีดำค่ะ ระบายแบบนี้นะคะ บริเวณตรงกลางค่ะ แล้วก็ในส่วนของเงาลูกตาดำด้านบนค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นปันก็จะเปลี่ยนสีจากสีดำมาใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ระบายในส่วนของลูกตาด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ โค้งๆแบบนี้นะคะ ทำให้เท่ากันทั้งสองข้างเลยค่ะ ใช้สีดำในการเก็บเงาอีกครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็ใช้สีน้ำตาลที่อ่อนลง ระบายที่ดวงตาด้านล่างแบบนี้เพื่อสร้างมิติกับดวงตาค่ะ กดที่ layer นะคะ จากนั้นปลด Alpha Lock ค่ะ เปลี่ยนสีที่ใช้มาเป็นสีขาว แล้วก็เปลี่ยนแปรงใช้ปากกาหัวจุ่มแบบแข็ง ทำการระบายตาขาวนะคะ ระบายสีขาวไปทั่วๆเลยค่ะ ตาขาวปันก็จะระบายบน layer เดียวกับ layer สีตาดำนะคะ อุปกรณ์ที่ปันใช้วาดนะคะ ปันวาดบน iPad ค่ะ ส่วนปากกาที่ใช้คือ Apple Pencil นะคะ ปันจะชอบใช้เวลาร่างเส้น ส่วนลงสีปันจะชอบใช้ปากกา Stylus ค่ะ แอปนี้นะคะสามารถใช้งานได้ทั้ง Android และ iOS ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งมือถือและก็ iPad เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาระบายสีด้านในตากันค่ะ กดที่ layer นะคะ กดเลือก Alpha Lock ค่ะ ปันก็จะใช้สีชมพูอมแดงนะคะ ในการระบายสีตา โดยการใช้ airbrush ปกตินะคะ ระบายให้ทั่วๆเลยค่ะ ทั้งหัวตาแล้วก็หางตาเลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นเปลี่ยนมาใช้สีที่เข้มขึ้นก็คือสีดำนะคะ ระบายในส่วนของลูกตาด้านบนที่เป็นเงาของเปลือกตาค่ะ แบบนี้ ไม่ต้องหนักมือมากนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะดำเกินไป พยายามให้มีความเข้มขึ้นมาแบบนิดนึงให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ ในส่วนของเงาเปลือกตาบนจะเข้มกว่าเงาของเปลือกตาล่างนะคะ ก็คือด้านบนจะหนักมือกว่าด้านล่างนิดนึงค่ะ หัวตาแล้วก็หางตาให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเปิดที่ layer ทำการเอา Alpha Lock ออกนะคะ ปันจะระบายสีคิ้วกับสีตาอยู่บน layer เดียวกันเลยค่ะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลที่มีความอ่อนปรับ opacity จางลงนิดนึงนะคะ ใช้น้ำหนักมือเบาๆ ในการลงพื้นคิ้วชั้นแรกนะคะ คิ้วไม่ต้องเข้มมากนะคะ ถ้าเข้มมากหรือว่าเหมือนบางคนลงคิ้วสีดำมากๆเนี่ยก็จะดูเป็นปื้นๆใช่ไหมคะ เราก็จะเน้นให้หัวคิ้วอะค่ะ มีความจางกว่าหางคิ้ว คิ้วจะได้ดูแบบว่าฟุ้งๆนะคะ ชั้นแรกแล้วนะคะ ชั้นที่2ก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นมาค่ะ โดยเริ่มไล่จากหางคิ้วนะคะ โดยให้หางคิ้วมีสีที่เข้มกว่าหัวคิ้วค่ะ มันก็จะไล่สีมาเข้มจากหางมาหัวนะคะ ทำแบบนี้เวลาระบายเสร็จคิ้วเราก็จะดูไม่แข็งจนเกินไปค่ะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ ระบายในส่วนของคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ปันก็จะมาที่ layer 3ที่เรากดการตัดออกเอาไว้นะคะ เพื่อทำการระบายเมคอัพที่ลูกตาค่ะ มันก็จะใช้สีเนื้อที่เข้มขึ้นกว่าสีพื้นนะคะ ระบายรอบๆลูกตาค่ะ แบบนี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ปันจะใช้เทคนิคโดยการไล่ไปทีละชั้นนะคะ ปันจะใช้จากอ่อนไปเข้ม พอเข้มแล้วก็มาอ่อนค่ะ โดยการเก็บเงาไปก่อนแล้วก็ทำการเก็บไฮไลท์ค่ะ ระบายในส่วนของเงาชั้นแรกไปทั่วๆเลยนะคะ จากนั้นใช้สีเนื้อที่มีความเข้มขึ้นนะคะ ลงอีกชั้นหนึ่งค่ะ ปันก็จะค่อยๆไล่เงาไปแบบนี้นะคะ คือปันจะไม่ลงเข้มทีเดียว แต่จะค่อยๆไล่ระดับความเข้มนะคะ ลงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วปันก็จะใช้สีเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ระบายที่บริเวณหัวตาแบบนี้ค่ะ ตรงเส้นแนวตาแบบนี้นะคะ ตรงหัวตา ชั้นตา แล้วก็บริเวณตาล่างค่ะ ให้ทั่วๆบริเวณขอบตา ปรับหัวแปรงเล็กๆนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะกลายเป็นการลงเงาที่เข้มขึ้นมาอีกระดับค่ะ ลงไปเรื่อยๆให้ทั่วเลยค่ะ ลงสีน้ำตาลเข้มให้ฟุ้งแบบนี้นะคะ อาศัยดูภาพตัวอย่างไปด้วยนะคะ พยายามทำให้มีความใกล้เคียงนิดนึงค่ะ มาถึงขั้นตอนลงเงาที่เข้มที่สุดนะคะ ปันจะใช้สีน้ำตาลที่เข้มที่สุดของปันนะคะ ในการลงเงาขั้นสุดท้ายค่ะ ปันก็จะลงบริเวณที่ตามตัวอย่างก็จะมีเข้มอยู่บริเวณหางตา ปันก็จะลงหนักๆตรงหางนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณในภาพก็จะมีหางตาที่เข้มนะคะ แล้วก็มีบริเวณตาล่างที่เข้ม มันก็จะลงตามแบบภาพต้นฉบับค่ะ แบบนี้ทำเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ ระบายเรื่อยๆนี้ค่ะ พอระบายสีเก็บเงาเรียบร้อยแล้วก็จะมาในส่วนของไฮไลท์นะคะ ใช้สีที่มีความขาวกว่าสีเนื้อที่เป็นสีพื้นนะคะ มันจะใช้สีเนื้อที่เกือบขาวเลยค่ะ ก็คือสว่างมากๆ เอามาลงบริเวณเปลือกตาชั้นบนแบบนี้ค่ะ ดูภาพตัวอย่างไปด้วยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณใต้ตาแบบนี้ที่มันจะมีส่วนของไฮไลท์นะคะ จะมีความขาว มันก็จะลงแบบนี้ค่ะ จากที่ดูนะคะ ความเข้มยังไม่เป็นที่พึงพอใจเท่าไหร่ ปันอยากให้มันเข้มอีก ปันก็เลยเลือกเอาสีดำมาลงอีกทีนะคะ โดยเน้นที่ช่วงหางตาแบบนี้ค่ะ เพิ่มความเข้มแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ มาถึงจุดที่ปันชอบที่สุดนะคะ ก็คือไฮไลท์เพิ่มความฉ่ำวาวค่ะ ปันก็จะใช้สีที่ขาวที่สุดเลยก็คือสีขาวนั่นเองค่ะ ใช้กับแปรง airbrush ปกตินะคะ ทำการลงแบบนี้ ปันจะใช้วิธีการกดแรงๆค่ะ เพื่อให้สีขาวมีความชัด เพิ่มความแวววาวขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ อาศัยดูภาพต้นแบบไปด้วยนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ ตอนนี้ก็วาดตาของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย จนกว่าเราจะพึงพอใจเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการวาดตาและคิ้ว หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นการสอนวาดจมูกและปากแบบละเอียดค่ะ เนื่องจากคลิปเต็มมีความยาวมาก ปันจะขอแบ่งเป็นทั้งหมด 3 part นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Anpan ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ